สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน อากาศยามเช้าๆ จากฝั่งอังกฤษจ้ะ ตอนนี้ก็ 9 โมงเช้าจ้ะทุกคน หมอกลงหนาหนา เมื่อเช้านี่หนากว่านี้อีกจ้ะนะ มองไม่เห็นเลย ขนาดหลังบ้านเนี่ยจอยยังมองไม่เห็นเลยจ้ะเมื่อเช้าเนาะ นี่จอยได้เอาต้นอันนี้ย้ายเข้าบ้านทุกคน ต้นไอ้ยี่หร่าจ้ะ เอาเข้าบ้านสองกระถางเผื่อเขารอด เราจะได้ไม่ต้องไปเพาะบ่อยๆจ้ะ ไปจ้ะทุกคน เดี๋ยวจอยจะพาทุกคนลงไปทำอาหารกันจ้ะ จอยจะผัดกะเพราเห็ดจ้ะทุกคน อันนี้ก็คือน้ำซอสกะเพราที่จอยแช่ช่องแข็งเอาไว้จ้ะนะ จอยไม่เคยให้มันละลายก่อนนะเพื่อนๆนะ จอยใส่กระทะอย่างนี้เลยจ้ะ บางคนก็จะเอาออกจากตู้เย็นปล่อยให้เขาละลายเองนะ ส่วนใหญ่จอยทำอาหารจอยก็ทำอย่างนี้เลยจ้ะนะ ถามว่าเคยท้องเสียไหม ก็ไม่เคยนะทุกคน นี่ จอยก็จะอบไส้อั่วด้วยจ้ะนะ อบไส้อั่วในแอร์ฟรายจ้ะทุกคนนะ จอยจะใช้ในการอบแบบนี้เอาจ้ะ ในแอร์ฟราย หม้อไร้น้ำมันนั่นแหละเพื่อนๆ นี่จ้ะทุกคน กะเวลาเอาจ้ะทุกคนนะ จอยก็กะเอา หม้อจอยมันไม่ใหญ่ทุกคน นี่ จากนั้นจอยก็จะผัดกะเพราเห็ดผึ้งหวานจ้ะทุกคน จอยก็ได้ต้มเห็ดผึ้งหวานหลายน้ำนะทุกคนนะ บางท่านบอกว่าทำไมไม่ผัดตอนที่แบบว่าเห็ดผึ้งเขาสดๆเลย เพราะว่าผัดแบบสดๆมันก็อร่อย แต่จอยแบบว่าไม่มั่นใจ จอยแบบว่าต้องต้มก่อนจ้ะ ทำความสะอาดล้างให้ดียังไงจอยก็ต้องมาต้มอยู่ดีเพื่อนๆ เพราะว่าของป่ามันมีพวกตัวทงตัวทากมาไต่มาอะไรเงี้ย แล้วกลัวแบบน้ำลงน้ำลาย หรือเมือกของตัวทากไปเกาะอะเพื่อนๆนะ จอยต้มอะดีที่สุดจ้ะ ต้มน้ำสองน้ำ เห็ดมันก็อร่อยเหมือนเดิมอะจ้ะทุกคน รสชาติเห็ดมันก็หวานกรอบเหมือนเดิมอะจ้ะทุกคนนะ สวัสดีครับสิ ทำกาแฟจ้ะสามี พี่แอนดี้ก็มาทำกาแฟแล้วก็กินยาเขานะจ๊ะทุกคน จอยก็ทำอาหารตอนเช้าๆนี่แหละ ทุกคนเอ้ย นี่สุกแล้วจ้ะทุกคน เหลืองดีเหลือเกิน เข้ากันกับผัดกะเพราเห็ดหวานจ้ะทุกคน เมนูวันนี้ของจอยนะคะ นี่จ้ะทุกคน มาจ้ะทุกคน มาทานข้าวด้วยกัน ผัดกะเพราเห็ดผึ้งหวาน แล้วก็ไส้อั่วจ้า พร้อมด้วยขนมจ้ะนะ ขนมไอ้นี่จ้ะ ขนมเค้กจ้ะ เค้กหน้ามะพร้าวอ่อน กับเค้กฝอยทองจ้า นี่พี่นุชนะ นุชเค้ก แล้วก็สั่งกับพี่เขาทางเฟซบุ๊กจ้ะ มาจ้ะ มาทานข้าวด้วยกันทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบทุกคน วันนี้สวัสดีหลายรอบแล้วทุกคนเอ้ย มาจ้ะ มาทานข้าวกัน หมอกลงหนา อย่างที่ถ่ายให้เห็นนะจ๊ะเมื่อเช้า อันนี้คือผัดกะเพราเห็ดผึ้งหวานจ้ะทุกคน จอยก็เลยนำมาทำเมนูอย่างอื่นบ้างเนาะ บางทีเราก็แกงเปอะอย่างเดียวมันเบื่อไงทุกคน นำมาทำเป็นแบบเมนูแบบอย่างอื่นที่เราชอบอะ เช่นผัดกะเพรา เอามาลาบ เอามาป่น อะไรก็ว่ากันไปจ้ะ ไอ้ป่นเห็ดเนี่ยจอยไม่ค่อยเท่าไหร่นะทุกคนนะ น้ำพริกเห็ดเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่จ้ะ ถามว่ากินได้ไหม กินได้ แต่เมนูที่จอยชอบก็คือแกง เอานำมาผัดอย่างเงี้ยจ้ะ แตงกวาในสวนจ้ะ เห็ดรอบเนี้ยจอยไปเก็บได้นิดเดียวเพื่อนๆ ไม่ได้เยอะนะ ไม่ทันกระรอก ไม่ทันคนจ้ะ คนเข้าไปเก็บเยอะ พี่ชายนี่หมานมากเพื่อนๆ นะ โชคดีแกได้มีแต่ดอกใหญ่ๆ เนาะ ตาแกดี ที่แรกว่าตาแกไม่ดีนะทุกคน <laughs> ไอ้ที่ไหนได้ จอยเดินผ่านเห็ดเพื่อนๆ เอาจริงๆ จอยเดินผ่านเห็ดที่ว่าพี่ชายเจอหลายดอกมากเลย จอยเดินผ่าน เดินเก็บเหยียบมันด้วยเพื่อนๆ แล้วพี่ชายได้เยอะอยู่ พอกินอยู่ นี่จ้ะ อาหารของจอยก็ประมาณนี้แหละ หามาก็เลยมาทำให้ทุกคนได้ดูจ้ะนะ วิธีการล้าง การต้ม การทำอะไรเนี่ยมันก็ง่ายๆ อ่ะเพื่อนๆ ใครๆ ก็ทำได้เนาะ เราอยากจะแบบว่ามีความมั่นใจในการกินแล้วก็ โอ้ ต้มหลายๆ น้ำโลด ไม่ต้องกลัวว่ารสชาติเห็ดผึ้งมัน รสชาติผึ้ง เห็ดอะ มันจะจางจ้ะทุกคน ถ้าใครไม่ชอบแบบว่าต้มก่อนก็ทำตามที่เพื่อนๆ ถนัดเลย จอยจะกินอะไรแบบอย่างเงี้ยนะ เห็ดป่าจอยต้องทำหลายๆ น้ำ เราไม่รู้หรอกว่าเพื่อนๆ ว่าตัวอะไรมันไต่มั่ง ทั้งตัวทาก ทั้งกระลงกระรอก โอ้ย ไม่รู้แบบศัตรูพืชอะไรมั่งทุกคน อร่อยอร่อย แซ่บจ้ะ เสียงไอ้นี่ เสียงหึ่งๆ เนี่ย บอยเลอร์จ้ะ เปิดเครื่องทำความร้อนละเดี๋ยวนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม อากาศมันหนาว สั่งไอ้นี่มาอย่างที่ถ่ายให้ดูอะจ้ะ ไส้อั่ว ถามพี่แอนดี้แล้วว่าเธอจะกินไหม แต่บอก no thank you มีบางท่านถามว่า พี่แอนดี้ชอบอาหารไทยไหม อย่าถามว่าชอบไหมเลยเพื่อนๆ ถามว่ากินได้ไหมดีกว่าเนาะ ใช้คำนี้ดีกว่า อย่าถามว่าชอบ ขนาดเรายังไม่ชอบอาหารเขาเลยนะ บางอย่าง ถามว่ากินได้ไหม กินได้เป็นบางอย่างจ้ะ พี่แอนดี้เขาก็กินอาหารไทยได้บางอย่าง แต่ถามว่าเขาชอบอาหารไทยไหม อาหารไทยมันมีกี่ร้อยเมนูอะทุกคน ชอบทานบางอย่างจ้ะ ทานได้เป็นบางอย่าง ไม่ใช่ทุกเมนู ขนาดจอยอยู่อังกฤษนะ จอยยังไม่ได้ว่าชอบกินทุกเมนูของอังกฤษนะทุกคน จอยก็กินได้เป็นบางเมนูจ้ะ อันนี้ก็เหมือนกันเลยอาหารไทยอะ ฝรั่งบางคนเขาก็กินกับเมียเขาได้ทุกเมนูอะนะ แต่ไม่ใช่พี่แอนดี้จ้ะ สามีจอยกินได้เป็นบางเมนู ชอบทานเป็นบางเมนู ผัดกะเพราอะ ถามว่ากินได้ไหม กินได้ แกงไอ้ฮังเลกิน แกงเผ็ดกิน แกงมัสมั่นกิน แกง แล้วก็อะไรนะ พวกผัดน้ำมันหอย พวกอะไรเงี้ย เอ้ย แล้วก็ผัดเปรี้ยวหวานนี่ฝรั่งบางคนก็ชอบนะ แต่อันนี้เขาไม่ค่อยเท่าไหร่กับไอ้ผัดเปรี้ยวหวานไง ลาบกิน อย่างเงี้ยจ้ะ ไส้อั่วถ้าจอยทำนางกิน แต่ถ้าซื้อๆ มาอย่างเงี้ยนางไม่ค่อยกินจ้ะนะ นางไม่ค่อยกิน นางไม่รู้เป็นอะไร นางไม่ค่อยกินเพื่อนๆ <laughs> จอยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสามีจอยเขาเกิดอะไรขึ้น เขาเลือกกินอยู่ อร่อยดีอยู่จ้ะ จอยก็ทำเป็นแต่จอยขี้เกียจ จอยขี้เกียจ ขี้เกียจมานั่งตำเครื่องแกง ขี้เกียจมานั่งยัด ขี้เกียจจะมานั่งหั่นไอ้มันหมูเพื่อนๆ บางท่านก็บอกว่าทำไมไม่บดเอาคะ ก็มันไม่มีเครื่องบดนี่เราจะถึงนั่งหั่น เราถามทำไมไม่ซื้อล่ะคะ บ้านมีที่ไหนวางอะเพื่อนๆ นะ เต็มบ้านอยู่เนี่ย มันไม่มีอะไรที่จะวางได้แล้วจ้ะนะ ก็จะซื้อเครื่องใช้ภายในบ้านนี่ก็ต้องดูสถานที่ว่าเราอยู่ด้วย จอยไม่ได้อยู่ในคฤหาสน์บ้านหลังใหญ่ๆ จะได้มีที่ไว้วางนู่นวางนี่ เพื่อนๆ ดูสิ บ้านจอยก็เดินเดินกันสองคน ถ้าเข้ามาสามคนนี่ก็แบบอัดกันแล้วเนี่ย ในร่างแบบเนี่ย ในครัวจอยเนี่ย ดูเพื่อนๆ ก็ดูมุมเอาเนี่ย แค่จอยคนเดียวนี่ก็เต็มแล้ว <laughs> แค่จอยเต็มแล้ว เดินเดินคนเดียวก็เต็มแล้วทุกคน ก่อนที่เราจะซื้ออุปกรณ์ใช้ภายในบ้าน เราก็ต้องดูด้วยอ่ะเพื่อนๆ ว่าบริเวณบ้านเราเนี่ย มันกว้างมันใหญ่มันเล็กอะไรก็ดูด้วย ไม่ใช่ซื้อมาจะวางตรงไหนก็วางอะเพื่อนๆ นะ มันต้องวางเป็นระเบียบ โซนตรงนู้นโซนตรงนี้เนี่ยนะ พูดถึงอะ เผ็ดละ นี่แหละ ทำไมถึงไม่ซื้อเครื่องยัด เครื่องปั่น เครื่องอะไรอย่างเงี้ย อยากได้ อยากได้ แต่อยากได้ทุกอย่าง เขาขายจอยอยากได้ทุกอย่างนะ ปัญหาก็คือพื้นที่ภายในบ้านแล้วก็เงินเนี่ยแหละจ้ะ ถ้ามีเงินกับบ้านจอยกว้างๆ จอยมีเต็มละ จะไม่มีคำถามว่าทำไมไม่ซื้อล่ะคะ ทำไม ทำไม จะไม่มีเลย จะไม่มีถามว่าทำไมล่ะคะ อย่างเงี้ย จะไม่มีคำถามว่าทำไมไม่ซื้อ อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย กินนี่คำ ที่นี่ค่ะ แล้วก็กินอันนี้ด้วยเพื่อนๆ นั่นก็เค้กฝอยทอง กล่องละ 7 ปอนด์จ้ะ อันนี้จอยสั่งเอง ไม่ใช่ลุงภารโรงไม่ได้มาสั่งให้จอยนะ อันนี้จอยซื้อกินเอง ลุงภารโรงเขาสั่งแค่หกอัน ก็ให้จอยสองอัน ให้เพื่อนอีกคนหนึ่งสองอัน แล้วก็ลุงภารโรงสองอันเนี่ย อันนี้คือของจอยเองจ้ะนะ ทุกคนค่ะ เราจะหาว่ามัน ไหนว่าลุงภารโรงสั่ง ทำไมมานั่งกินของลุงภารโรง ลุงภารโรงเขาไม่มากินไอ้อย่างเงี้ย ไม่กินละจ้ะ นี่ อันนี้ของจอยเอง เงินจอยเองจ้ะ ฝรั่งเขาก็ติดใจแซนด์วิชไทยเพื่อนๆเอ้ย ดู มะพร้าวอ่อนด้วย แก้เผ็ดทุกคน ได้กินแค่เนี้ย แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนได้อยู่เมืองไทยละ ไม่ได้กินบ่อยนะ จอยสั่งปีละสองครั้ง ไม่ใช่เดือนละสองครั้ง ปีละสองครั้ง บางปีก็ไม่ได้สั่ง จอยจะสั่งเมื่อตอนที่ว่าจอยหิวอะ เออ ตอนที่จอยอยากกินจะกินจริงๆอะ กินอีกคำหนึ่งให้ดูเนาะ อันนี้ไม่เปิดนะเพื่อนๆนะ มันเปิดหลายอันมันจะเสีย พอละ แค่นี้ก็รู้สึกแบบว่า ได้รสชาติของมะพร้าว เนื้อเค้กของไทยๆนี่ก็สุดยอดแล้วจ้ะทุกคน โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย